เอาแซมอนใหญ่อยู่ถือว่าสบายดีเนาะเมื่อนี้งฉันมาแกะกองซุ่มเนาะสั่งกองซุ่มมากองซุ่มอาหารทะเลมามาลุ้นน้ำกันเอฟซีเอฟซีเขาคือแชนแนลแกะสี่กอบมาเบิง่งเบิ้งมาลุ้นน้ำกันกองซุ่มอาหารทะเลอ่าเท่าไหร่น่ะสองแสนโอ้บวแมนซีซีเก่าๆเนาะซีแสน

แซมอนใหญ่อยู่ที่ว่าหลายอย่างเยอะสิมนี่ยเพราะดูในเนาะมังคุงก็มังกุงมังกุงมั้งคุงหอยโอ้ปูมาเหรอวะโอ้ปลาไห่ปลาไวะปลาหมึกมียังไงห้อยยังอันนี้จักดีโอ้มีสวยมีอยังโอ้ปลาแซมอนคะแนนบ่อไหนเป็นโตเนาะโอ้มีแจ้วมีเนี่โอ้กระแถมแจ้วอันตะเลหอยอันนี้ หอยหุ่นประตูโมเมนต์ที่สมอนเท่กันเนี่ยโมเมนต์แกไข่ปลาอย่างวะปลากระพงบอกจะเป็นปลาอย่างไผ้ผู้บอกในเด้อประจักษ์ซื้อได้มีแจวมีน้ำจิ้มมียังไงนี่มียังปูมาโอ้นี่ว่าปูมากยังปลาหมึกอืแต่สั่นนี่เนาะเอาลงเออเอาลงเอาลงนี่หอยนางรมหนามมันเต็มหมดอะ เลี้ยงเบิร์ข้าวชิด้ยยังไงเลี้ยงออกแล้วเวาวชิดทองหนาเด้จะน้อยเ้าใส่ตู้โอ้หอยอันนี้ลายอยู่ห้อยคำเพื่อ <c oughs> มามากินบเปลี่ยนแน่คนเรเคยกินเนาะคนบ้ <c oughs> นานนอกมาหน้า <c oughs> ที่เรียกนี่ว่าปลาทูแม่น <c oughs> ปลาทูเร,รียอปลากระพงวะเรืองปลาอย่างเนาะจะได้ดีจะได้ได้กิน <c oughs>

หลังเติบกินต้นี้หอดปีหนากระบุปส์เอาเอาออกมาออกมามันขุ่มขุ่มบ่ล่ะเป็นตะขุ่มอยู่บ่เย็นเย็นได้เนาะน้ำก่อนเน่ข้าแจวข้าแถมแจวมาดูบ่แม่นบ่แจวแม่นนะแจวกินกระหอยหุกกระแจวโอ้วัตรสี่ไหลปลาสลามเนาะ บะแมันบะสลามกับเชม่อนคะแนแนหน่อยนนึงนี่ก็สมบากรองซุ่มอย่างนี้นะกับสบิประมานสำเนากรองซุ่ม สี่แสนเก่าสิบเก่าพันกีบกับประมาณหาแสนเกีบนี่ละเป็นเงินกับประมาณพันกว่าบาทนี่เนาะกับจักสิขุมค่าบมขุมกับามเบิงนี่ละนะเนาะเฮ้ <c oughs> บ้าเข่าขือจัดกับไม่ว่าถาติดตามฮับส้มเออื่นเนาะจะได้กับฝากก้นไหลก้นแช่ให้กำลังใจในเดอ้อให้กำลังแรงใจให้บ้าเข่าขื่อซะแนว <c oughs>